การใช้งานของ Hyundai Palisade เป็นยังไง ถ้าเราดู character ของรถคันนี้คือจะเป็นรถ เอส ยู วี และเป็นรถครอบครัว แต่จะให้สไตล์ feeling แบบ Luxury และความสะดวกสบายโดยเฉพาะแถวด้านหลัง คือถ้าเราเปรียบเทียบ feeling นะครับ คือ Hyundai Palisade อันเนี้ย คือมันจะเป็น feeling หรือว่าสไตล์เป็นแบบแนวแนวสไตล์รถตู้ หรือถ้าเราจะเปรียบเทียบนะครับ ก็จะเป็นพวกอ่ะ Hyundai Staria เป็นต้น หรือว่าพวกอ่ะ Alphard Vellfire อันเนี้ยคือจะเป็น feeling แบบนี้หลักๆเลย แต่จุดที่แตกต่างหรือว่า character ที่ชัดเจนของตัว Palisade ตัวเนี้ยคือให้ feeling ความเป็น เอส ยู วี โดยเฉพาะในเรื่องของการขับขี่และทรงรถของคันนี้ การที่คันนี้มันเป็นสไตล์ เอส ยู วี อ่ะคือมันจะมีความอเนกประสงค์ในการใช้งานมากกว่านะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการขับขี่ หรือว่าพื้นที่ใช้สอยต่างๆ ไม่ว่าจะแบบอ่ะมีความสะดวกสบาย หรือว่าเราอยากจะเก็บของต่างๆ คันนี้ก็คืออำนวยความสะดวกและอีกอย่างหนึ่งก็คือสามารถลุยสภาพผิวถนนต่างๆ รวมถึงพวกออฟโรดด้วย คันนี้ก็สามารถลุยได้ ถ้าเราพูดถึงออฟโรดแล้วคือตัว Hyundai Palisade เนี่ยจะมีให้เลือกอยู่ สอง รุ่นย่อยครับ ตัวเริ่มต้นอ่ะคือตัวขับ สอง นะ ราคาอยู่ที่ สองล้านสองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท และตัวท็อปคือตัวขับ สี่ ราคาอยู่ที่ สองล้านสี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ก็จะแตกต่างกันอยู่ที่ สองแสน บาท ถ้าเราดูภาพโดยรวมของราคา สอง ตัวเนี้ยคือถามว่าแตกต่างกันเยอะไหมในมุมมองส่วนตัวของผมอ่ะมันไม่ได้แตกต่างกันถึงขนาดนั้นจุดหลักๆเลยก็คือในเรื่องของการขับขี่ ถ้าคุณผู้ชมท่านใดแบบต้องการรถที่สามารถลุยแบบใน terrain ต่างๆได้ออฟโรดได้ก็ต้องดูตัวขับ สี่ แต่ถ้าเราไม่ได้เน้นเรื่องออฟโรดเลย เราขับแบบใช้ชีวิตประจำวันอยู่ในเมืองหรือไปต่างจังหวัดคือแบบไลฟ์สไตล์แบบปกติทั่วไปอ่ะผมว่าขับ สอง ก็โอเคก็ save เงินไปอีก สองแสน บาท คือถ้าคุณกาง spec sheet แล้วอ่ะคือ สอง ตัวเนี้ยสเปคมันแทบจะไม่ได้แตกต่างกันเลย จุดที่แตกต่างหลักก็คือพวก sunroof ระบบที่ช่วยลงทางลาดชัน แล้วก็เบาะที่หุ้มด้วยหนัง Nappa นะครับ ถ้าเป็นตัวขับ สอง คือจะเป็นแบบหนังปกติทั่วไปนะ อันนี้คือจุดที่แตกต่างหลักๆเลย ถ้าเรากาง spec sheet ซึ่งถ้าเราดูแล้วมันไม่ค่อยแตกต่างกันสักเท่าไหร่ และการขับขี่ของ Hyundai Palisade ในครั้งนี้ที่ผมได้ทดลองขับคือจากกรุงเทพมาที่นครนายกนะครับ ถ้าพูดถึงการขับขี่เลยอ่ะ คือคันนี้มันเป็นเครื่องดีเซลเทอร์โบ สองจุดสอง ลิตร แต่จุดที่ผมรู้สึกประทับใจเลยก็คือในเรื่องของการเร่งคือมันไปแบบเนียนๆเลย พอมันได้รอบแล้วมันไปได้แบบ smooth เนียนมากตั้งแต่ความเร็วต่ำไปถึงความเร็วสูง แต่แน่นอนการที่เป็นเครื่องดีเซลอ่ะก่อนที่เราจะได้รอบของมันอ่ะมันจะใช้เวลานิดนึง แต่ไม่ได้นานมากนะครับ ประมาณ หนึ่ง วิ หนึ่ง วิครึ่งโดยประมาณพอเราเหยียบปึ้ง พอสักพักหนึ่งมันก็ไปได้เลยแบบเนียนๆสบายๆเลยอย่างที่บอกไว้ แต่อีกจุดหนึ่งคือในเรื่องของความแรงของคันนี้ คือคันนี้มันไม่ได้แรงมากนักนะ คือถ้าใครต้องการแบบสายสปอร์ตแบบเร่งแบบอะดรีนาลีนสูงๆแบบขับสนุกเลยอ่ะ อันนี้อาจจะไม่ได้ตอบโจทย์ แต่มันก็จะมี วิธีหนึ่งที่ช่วยได้ก็คือการที่เราปรับโหมดการขับขี่ไปเป็นโหมดสปอร์ตก็ช่วยได้ แต่นอกจากโหมดสปอร์ตแล้วก็จะมีโหมด normal โหมด Eco แล้วก็โหมด Smart ถ้าเราเซตเป็นโหมด Smart เนี่ยคือมันจะเป็นแบบ auto เลยก็คือมันจะเซตตามการขับขี่ของเราเลย แน่นอนว่าคันนี้มันเป็นตัวขับสี่มันก็จะมีโหมดแบบ Off Road ด้วยนะครับ มันก็จะมีโหมดการขับขี่ที่เป็น terrain ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น snow เป็นต้นนั่นเองครับ Handling พวงมาลัยก็ถือว่าโอเคนะผมว่ามันลงมือได้ดีและการควบคุมเนี่ยผมว่าตอบสนองได้ดีพวงมาลัยนี่น้ำหนักถือว่าโอเคเลยการขับขี่โดยรวมนะ ไม่ว่าจะเป็นการเร่งหรือว่า handling ของตัวเนี้ยมันเป็นจุดเด่นเมื่อเปรียบเทียบแบบอ่าสไตล์ feel แบบรถตู้เป็นต้นนะมันจะให้ feeling ที่แตกต่างกันออกไปเผื่อใครอยากได้ประสิทธิภาพในเรื่องของการขับขี่ Palisade นี่ก็คือจะตอบโจทย์มากกว่าเมื่อคุณเทียบกับ feel ที่เป็นสไตล์รถตู้นั่นเอง ส่วนทัศนวิสัยการขับขี่นะข้างหน้าโดยรวมผมถือว่าโปร่งโล่งนะหรือว่าถ้าเรามองจากกระจกด้านหลังอ่ะผมว่ามันก็โปร่งเหมือนกันคือเราสามารถเห็นรถรอบๆเราได้ชัดเจนดี และการเก็บเสียงสำหรับผมถือว่าอยู่ในเกณฑ์แบบ standard นะคือมันจะมีอาจสมมติถ้าเราขับอยู่ในเมืองอะไรแบบนี้มันก็จะได้เสียงถนนอยู่บ้าง หรือถ้าเราขับอยู่ในความเร็วสูงประมาณ หนึ่งร้อยสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยมันก็จะมีเสียงลมเข้ามาบ้าง ซึ่งอันนี้ก็เป็นเรื่องปกติ ผมเลยบอกว่าการเก็บเสียงของตัว Palisade เนี่ยถือว่าอยู่ในเกณฑ์ standard นั่นเอง แต่ว่ามันจะมีข้อสังเกตอยู่บางอย่างจากที่ผมได้ลองมานะ อย่างแรกเลยคือถ้าคุณดูจากฝั่งแถวด้านหน้า คือในเรื่องของระบบฟังก์ชันการใช้งานต่างๆ ผมถือว่ามันใช้งานได้ดีและง่ายและสะดวกนะ แต่ที่สำคัญคือการออกแบบผมว่ามันลงตัวได้ดี มันให้ความพรีเมียม ความหรูหราได้ดีเลย แต่จะมี สอง จุดครับที่ผมสังเกตคือตรงช่องเก็บของด้านข้างครับ ตรงแผงประตูหรือที่วางขวดน้ำอ่ะ คือตรงนั้นอ่ะช่องอ่ะมันจะแคบนิดนึง ผมก็ได้ลองดูนะ อันนี้คือมันเป็นขวดน้ำของ Hyundai ขวดเล็กๆอ่ะ คือเราใส่เข้าไปอ่ะมันแบบค่อนข้างลำบากเหมือนกันนะ และถ้าเรานึกภาพถ้าเป็นขวดน้ำที่ใหญ่หรือว่าเป็นแบบ กระติกน้ำอะไรแบบเนี้ยที่มันใหญ่ๆอ่ะมันจะใส่ใช้งานไม่ค่อยได้ เราจะต้องวางตรงคอนโซลตรงกลางอย่างเดียวนะฮะและอีกอย่างหนึ่งก็คือตรงหลังคานะครับคือเนื่องจากคันนี้มันเป็นภายในสีครีมหรือว่าสีขาวๆนะครับคือเวลาเราเอามือแบบไปจับตรงผ้าข้างบนหลังคาครับคือมันจะเป็นรอยนิ้วและเห็นได้ชัดง่ายมากเลย และในกรณีสมมติถ้ามือเราแบบอาจจะสกปรกหรือไปโดนอะไรขึ้นมาแล้วเราไปจับอ่ะคือมันจะแบบ มันจะ damage ได้ในระยะยาวเลยนะ คือมันก็จะเป็นรอยแล้วมันจะทำความสะอาดได้ค่อนข้างยากอยู่เหมือนกัน หน้าจอผมถือว่าโอเคเลยนะ คือถ้าคุณดูฟังก์ชันหรือว่าแอปพลิเคชันต่างๆอ่ะ ฟอนต์มันอ่ะค่อนข้างใหญ่อยู่พอสมควร มันจะตอบโจทย์สำหรับผู้ใหญ่หรือใครที่ชอบแบบฟอนต์หรือว่าโลโก้สัญลักษณ์อะไรที่ใหญ่ๆ มันจะรู้สึกเคลียร์แล้วก็สบายตาดี และพอคุณเข้าไปที่กล้อง สามร้อยหกสิบ องศาคือใช้งานได้ดี แต่มีข้อสังเกตคือสำหรับผมนะ ผมว่าภาพอ่ะมันไม่ได้ชัดถึงขนาดนั้น คือถ้าคุณต้องการประสิทธิภาพที่สูงสุด อันนี้อาจจะยังไม่ได้ปังถึงขนาดนั้น แต่ถ้าเน้นแค่การใช้งานอ่ะ อันนี้ถือว่าโอเคเลยถ้าเราสนใจตัว Palisade ตัวเนี้ยคือภายในมันมีให้เลือกอยู่สองสี คือสีขาวแล้วก็สีดำก็แนะนำว่าเลือกสีดำก็ได้นะ แต่โทนมันก็จะเข้มๆหน่อย ส่วนสีภายนอกก็จะมีสีดำกับสีขาวที่เราสามารถเลือกได้เหมือนกัน อันนี้ก็อยู่แต่ความชอบของเรานะ เอาตามตรงเลยทั้งสีดำแล้วก็สีขาวก็ถือว่าสวยทั้งคู่เลยนะครับ แต่จุดไฮไลท์สำหรับผมเลยนะ คือแถวที่สองครับ คือพื้นที่อ่ะคือกว้างมากๆเลยนะ อันนี้คือในกรณีถ้าเราไม่ได้ใช้แถวที่สามนะ คือถ้าเป็นแถวที่สองแล้วเราเอนไปหลังสุดอะโอ้โห คือพื้นที่ legroom นี่เหลือๆเลย จริงๆไม่ได้จำเป็นจะต้องเอนไปหลังสุดด้วยซ้ำไปนะครับ เราเลื่อนมาแบบอยู่ตรงกลางๆอะคือพื้นที่ legroom ที่เขามีให้อะผมถือว่าโอเคและพื้นที่ค่อนข้างโปร่งเลย เอนได้สบายๆครับ แต่มีข้อสังเกตอย่างหนึ่งก็คือ สมมุติถ้าคนต้องการเป็นแบบคือที่เขา marketing ไว้แล้วกันทาง Hyundai นะครับ คือเป็นแบบ Premium Family Car Luxury เลยอ่ะ อันนี้คือเป็นข้อสังเกตละกัน ถ้ามันมีปุ่มควบคุมที่แบบล้ำกว่านี้อย่างเช่นอ่ะควบคุม Sunroof เป็นต้น หรือว่าควบคุมเสียงลำโพงอะไรแบบเนี้ย คือมันจะทำให้ High End มากกว่านี้นะ แต่สำหรับส่วนตัวของผมถ้าเราไม่ได้ serious ในเรื่องอันนั้นอ่ะ ผมว่าภาพโดยรวมของเบาะด้านหลังอ่ะก็ถือว่าโอเคแล้ว เพราะว่ามีช่อง ยู เอส บี Type C ให้ สอง ช่อง แล้วก็มีแอร์ที่เราสามารถปรับได้ด้วยเหมือนกัน ส่วนเบาะที่ สาม ก็ถือว่านั่งสบายได้ดีเหมือนกันเลยนะ แต่อันนี้ก็คือในกรณีถ้าเราเบาะที่สองครับ หรือว่าแถวสองเราเซตมาอยู่ตรงกลางนะ เออคือแถวสามเนี่ยถือว่าโอเคเลยนะ มันไม่ได้รู้สึกว่ามันแคบหรือว่าบีบเลยนะ แต่สมมติถ้าเราเลื่อนเบาะแถวที่สองไปข้างหลังสุดอะแน่นอนว่าแถวที่สามมันก็จะนั่งไม่ได้ อันนี้คือเป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว หรือว่าเป็นข้อสังเกตเฉยๆนะครับ อัตราสิ้นเปลืองที่ผมได้นะ จะอยู่ที่ประมาณ แปดถึงเก้า ลิตรต่อ หนึ่งร้อย กิโลเมตร ถ้าเราตีเป็นตัวเลขเฉลี่ยแล้วก็จะอยู่ที่ประมาณ สิบถึงสิบสอง กิโลเมตรต่อลิตร แต่นี่ก็คือเป็นตัวเลขโดยประมาณนะ อยู่ที่การขับขี่ของแต่ละท่าน สรุปแล้ว Hyundai Palisade ก็เป็นรถ เอส ยู วี ที่ตอบโจทย์ในกรณีถ้าเราอะต้องการรถเป็นแบบ feel สไตล์แบบรถตู้แบบ Luxury Luxury โดยเฉพาะแถวที่สอง แต่เน้นการขับขี่ที่มีประสิทธิภาพที่ดีมากกว่าเมื่อเปรียบเทียบแล้ว แต่สมมุติถ้าเราไปเปรียบเทียบราคาในกลุ่มของ เอส ยู วี หรือว่า พี พี วี ในบ้านเราอะมันก็ไม่แปลกหรอกครับที่เราจะเปรียบเทียบว่า Hyundai Palisade เนี่ยราคามันจะสูงกว่า แล้วก็รู้สึกว่าเอ้ยมันแพงเกินไป แต่ในอีกเคสหนึ่งถ้าเราไปเปรียบเทียบในกลุ่มของ Premium เอส ยู วี อ่ะ Hyundai Palisade ก็จะตอบโจทย์มากกว่านะครับ หรือในขณะเดียวกันอย่างที่บอกเราไปเปรียบเทียบกับพวกสไตล์แบบอ่ะ Alphard Vellfire เป็นต้นเนี่ยเออ Palisade นี่ก็คือจะอยู่ในราคาที่เบาลงหลายเท่าเลยนะครับ อันนี้ก็คือเป็นการรีวิวโดยรวมนะครับคุณผู้ชมสำหรับตัว Hyundai Palisade คุณผู้ชมท่านใดมีคำถามใดๆเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะครับ ผมทอมมี่ธีรธรรมธรรมศรีขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ